ช่วงเคล็ดไม่ลับกับหมอไทย
สนับสนุนข้อมูลโดย บริษัท พูนประสิทธิ์ จำกัด
สวัสดีครับเคล็ดไม่ลับกับหมอไทยวันนี้ รู้ได้ยังไงครับว่าหัวใจเราเดาะ รู้ได้อย่างไรครับว่าเราเป็นโรคหัวใจแล้ว เคยมีอาการอย่างนี้ไหมครับเสียวแป๊บๆบริเวณใต้ราวนมข้างซ้าย แป๊บเดียวหายไปแป๊บเดียวหายไปแรกๆนานๆเป็นครั้งหลังๆชักเป็นถี่เป็นมากขึ้นเรื่อยๆเป็นอาการหนึ่งแล้วครับที่แพทย์แผนไทยเราเรียกว่าหทัยวาตะหทัยแปลว่าหัวใจครับวาตะแปลว่าลม สรุปรวมกันแล้วก็คือลมมันเสียดเสียดเป็นคำที่เพราะมากครับเห็นชัดเจนเลยครับเสียดลมเสียดเข้าหัวใจ หทัยวาตะทำให้เรามีอาการเสียว บริเวณใต้ราวนมข้างซ้ายเกิดแต่ใดครับ เราเรียกว่าเกิดแต่ลมกองละเอียด ที่มันดันเข้าไปที่หัวใจ เคยเป็นอาการนี้ไหมครับ อ่อนระโหยโรยแรงอ่อนเปรี้ยเพลียใจ อ่อนอกอ่อนใจสามอ่อนนี้เลยครับคืออาการนำมาเบื้องต้น ที่หมอไทยบอกว่าจะมีอาการหทัยวาตะกำเริบได้ก็คือลมเสียดเข้าหัวใจกำเริบได้ เป็นอาการขั้นต้นบางทีเราไปหาหมออาจจะตรวจไม่พบแต่แผนไทยตรวจพบจากอาการเสียก่อนที่จะเป็นจริง และทำการรักษาป้องกันไว้เพื่อไม่ให้มันเกิดต่อไปในวันหน้า เห็นไหมครับว่าแผนไทยนั้นเนี่ย เรารักษาตั้งแต่ต้นทางไม่ใช่ไปรักษาเมื่อปลายทาง เพราะเมื่อรักษาเมื่อปลายทางมันรักษายาก สังเกตอาการตัวเองครับ เคล็ดไม่ลับแบบนี้แหละครับ กับการที่เราจะรู้ว่าเราเป็นโรคหัวใจหรือไม่ วันนี้ นะครับ เราพูดกันเรื่อง หทัยวาตะลมเสียดเข้าหัวใจ ลมเสียดเข้าหัวใจ พบได้ด้วยตัวเองนะครับพบกันในครั้งหน้าเคล็ดไม่ลับกับหมอไทยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มาพบกับตอนสุดท้ายของรายการช่วงสุดท้ายคลีนิคไทยจีน
ช่วงสุดท้าย ครับผม ครับ
วันนี้วันหมอไทยออกอากาศทุกวันพุธ
ออกอากาศ วันหมอได้เหมือนเดิมทุกวันจันทร์วันพุธครับ 9 นาฬิกาถึง
กี่โมง
10 นาฬิกาครับอาจารย์แล้วก็อีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม
ครับผม
2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
มีปัญหาโทรที่เบอร์
02 ครับ 3 9048 กด 1 ครับ
เชียงใหม่ครับ
หรือโทรที่เชียงใหม่ตอนช่วงกลางวันนะครับ 089 ครับ 988 4778 นะครับ
ไม่ต้องท่วงวานโทรได้ทุกวันเลยคุณหมอยกเว้นกลางคืน
โดยทุกวันครับ ยกเว้นกลางคืนเดียว
ขอหมอนอน
ขอหมอนอนนะ
เรามาพูดเรื่องยาหอมกันต่อ
ได้ครับ
เมื่อกี้นี้ยาหอมถึงไหนแล้วเมื่อกี้เราบอกว่า
ยาหอมที่
มันใช้ต่างกัน
ใช่ต่างกันครับ
ต่างกันมันต่างกันยังไงครับท่านผู้ชม ต่างกันไงครับหมอเก้า ต่างกันตามกองลมที่เกิด
ยาหอม ใช่ครับ
อ้าว ลมมันเป็นได้หลายที่นะ
ได้
ถ้าเผื่อลมมันเกิดขึ้นในช่องท้องมีอาการ
ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดครับอาจารย์
แน่นอาหารไม่ย่อย
แน่น ครับ
เลอเหม็นเปรี้ยวหรือ กรดไหลย้อนที่เลิกใช้เหอะใช้คำว่าเลิกเลอเหม็นเปรี้ยวนี่แหละ
หรือมีอาการชาล้าวลงขาด้วยนะอาจารย์ ถ้ามีอาการอีกอย่าง
นั่นอีกอย่างหนึ่งเอาที่ท้องก่อน
ลมเริ่มต้นลมที่ท้องก่อนครับ
ลมที่ท้องใช้ยาหอมรส
ลดร้อนครับ
ร้อน ถ้าเผื่อลมนั้นลมร้อนนี่มันเป็นลมร้อนถูกไหม
เป็นลมร้อนด้วย
ลมร้อนความร้อนมันขึ้นบนไหม
ถูกต้องครับ
ขึ้นบนครับมันถ้าเผื่อมันขึ้นมาถึงหน้าอก
ครับลมจุกอก
เราจะเกิดอาการจุกลิ้นปี่ แน่นหน้าอกจุกลิ้นปี่โอ้โหมัน
แผนไทยเรา
แย่แล้วลมมันมาถึงตรงนี้แล้วเราไม่รู้ลมแต่เราแน่นหน้าอกมากเลยเรามันจุกลิ้นปี่
ครับ
อย่างนี้ต้องเป็นมันเป็นลมกองละเอียดใช้ยาหอมรส
กอง เริ่มขึ้น ลด
สุขุมหรือรสเย็น
สุขุม
เพราะ <coughs> เมื่อลมร้อนมันขึ้นไป
ครับ
เรากินยาหอมที่ทำจากสมุนไพรทำจากดอกไม้ที่มันมีสรรพคุณอะไรมันมีรสหอมเย็นเนี่ย
ครับ
มันก็จะลดอุณหภูมิลงเมื่อมันลดอุณหภูมิในร่างกายลงลมที่มันมาอยู่ตรงเนี้ย
ตรงช่วง ก็จะเบาลงไปด้วย
มันก็จะลงข้างล่าง
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
ก็ใช้ยาหอมอีกชนิดหนึ่งอย่างนี้เราเรียกว่าชื่อยาหอมอุดมนพรัตน์อันนี้มีไหมคุณหมอมีไหม
มีครับนี่ครับตัวนี้ครับ
นี่ครับคุณหมอลองบอกว่าทีมันเข้าอะไรบ้างเดี๋ยวอธิบายท่านผู้ชมฟัง
นี่นะครับ
ครับ คือหมอมองไม่เห็นแล้วครับ
<laughs> เป็นพวกกฤษณา
ของหอมอีกไม้หอมกฤษณาขอนดอกขอนดอกคืออะไรครับ
ขอนดอกนะครับ ขอนดอก
ขอนดอกมันคือท่านผู้ชมรู้จักต้นพิกุลไหมครับ
ครับจ้ะ
ต้นพิกุลที่มันอยู่ในป่าเนาะแล้วเสร็จแล้วมันล้มลง
ครับ
มันอาจจะแก่มันอาจจะผุพังมันอาจจะอะไรก็แล้วแต่แล้วมันล้มตายอ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วมันผุพังเพราะมันผุพังเชื้อรามันเข้ามาเกาะ ในเนื้อไม้พิกุล
ครับ
ทิ้งไว้นานวันเข้ามันก็ผุพังไป นี่แหละครับเรียกว่าขอนดอก
ครับ
คือไม้พิกุลที่มันล้มอยู่ในป่า แล้วมันถูกเชื้อราเข้ามากัดกิน จนแล้วเสร็จแล้วมันก็ค่อยแห้งเชื้อราก็ตายหมดละ
ครับ
เหลืออยู่แต่นั้นอันนั้นเรียกขอนดอก
ครับ
หายากมากแล้วอะไรอีกคุณหมอหอมขอนดอกบำรุงหัวใจชั้นหนึ่ง
มีโกดเชียงด้วยครับอาจารย์
บำรุงหัวใจอีก
กะละมะพักครับ
บำรุงหัวใจอีกเห็นไหมครับทั้งหมดมันเกี่ยวกับหัวใจทั้งหมด
ครับผม เป็นยาหอมชนิดเย็นสุขุมเย็น
เป็นยาหอมรสสุขุมสุขุมคือไม่ร้อนไม่เย็นอยู่กลางๆ
ช่วงกลางๆครับ
ใช้ตอนแน่นหน้าอก ไม่ใช่ยาหอมอันไหนมันก็แก้แน่นหน้าอกต้องยาหอมที่มันแก้แน่นหน้าอก
ครับ
ไปซื้อยาหอมทั่วไปแล้วบอกแน่นหน้าอกมาซื้อยาหอมทั่วไปที่ขายกัน10 20 30 40 บาทหายไหมครับ
ไม่หายแล้วครับอาจารย์
ตายครับ เพราะมันไม่ใช่ครับมันแน่นหน้าอกเสร็จพอถึงหน้าอกหน้าอกมันเหมือนกับสี่แยกท่านผู้ชม
อืม ใช่ครับ
มันเลี้ยวซ้ายก็ได้นะ มันเลี้ยวขวาก็ได้นะ
เพราะว่าร่างกายมันมีช่องว่างอยู่แล้วใช่ครับ
มันตรงไปก็ได้ มันไปเนี่ยตรงหน้าอกมันคือสี่แยกละ ถ้าเผื่อมันเลี้ยวไปขวาเราจะรู้สึกเสียดที่ชายโครงเราเรียกว่าลมเสียดเข้าชายโครงขวารู้สึกเอ๊ะเจ็บๆข้างขวาเนี่ย
แป๊บๆนะครับท่านผู้ชม
เจ็บแป๊บๆด้านขวา ถ้าเผื่อมันเลี้ยวซ้ายเมื่อไหร่เป็นเรื่อง
นี่แหละ เป็นเรื่องครับ
เราเรียกว่าลมเสียดเข้าหัวใจ
อืมครับ
หรือโบราณเรียกหะไทยวาตะหะไทยแปลว่าหัวใจวาตะแปลว่าลมลมนั้นเสียดเข้าหัวใจเป็นเรื่องแล้วครับ
ครับ
ความดันโลหิตสูงครับโรคหัวใจถามหาครับ ท่านผู้ชมจะรู้สึกเสียวแป๊บๆบริเวณใต้ราวนมข้างซ้ายเสียวแป๊บเดียวแล้วหายไป
อืม
เฮ้ยรีบแล้วเว้ยรีบไปหาหมอฉันเป็นไรเนี่ยมันเจ็บหน้าอกบ่อยๆ
ปุ๊บ ไม่เจอเลยครับ
ไปหาหมอไป EKG
<laughs> ครับอาจารย์
ไปวิ่งสายพานคุณหมอบอกว่า
ปกติครับ
ปกติแต่หมอไทยบอกเป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วนี่คือถือเป็นอาการเตือนได้ใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นอาการเตือนแล้วครับหมอไทยบอกเป็นแล้วแล้วรีบรักษาแล้วครับไม่ปล่อยเด็ดขาด
เริ่มอาการ ใช่ครับ
เลี้ยวขวาไปแล้วเลี้ยวซ้ายไปแล้วอีกอันหนึ่งก็คือตรงไป
ขึ้นทั้ง
ตรงไปมันก็จะมาถึงเนี่ยเราเรียกว่าลมจุกคอ
ครับ
ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหมครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
โอ้โหเป็น
หมายถึงเป็นคำไทยๆหมายความว่าอยู่ในสภาวะอิหลักอิเหลือ
จะ
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เราเรียกว่าลมจุกคอ
อืมครับ
พอลมมันอยู่ตรงเนี้ยอะไรมันก็ไม่ลงเพราะมันติดที่ลม
ครับ
จะออกก็ไม่ได้จะเข้าก็ไม่ได้อาจกันอยู่ตายครับท่านผู้ชม
อืม
ใช้ยาหอมชื่อ
ลมสั่งทิพย์
สั่งทิพย์แก้ลมจุกคอ
ครับ
เห็นไหมมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะ
อืม
เสร็จแล้วไม่ว่ามันจะเสียดเข้าซ้ายมันจะเสียดเข้าขวาหรือมันจะตรงถึงที่สุดแล้วมันจะออกมาข้างหลัง
ครับ ครับ แทงข้างหลัง
พอออกมันแทงออกหลัง
ใช่
ปวดหลังละคราวนี้ ปวดหลังไม่พอเสร็จแล้วมันจะล้าวมาตามเนี้ยบ่า
ขึ้นมาด้านในของสะบักนะครับท่านผู้ชมด้านใน
คอ ด้านในของสะบัก
อาจจะขึ้นข้างเดียวหรือสองข้างเลยก็ได้แล้วก็ขึ้นมาเริ่มอาการก่อนเลยมีตึงล้าวก่อนจะขึ้นศีรษะทุกครั้งจะมีการล้าวปวดที่แนวบ่าก่อนเลย
ใช่ ปวดหลังปวดบ่าปวดต้นคอมาอย่างนี้เลยเราเรียกลมล้าวตามเส้นหลัง
ครับ
ใช้ตัวนี้
หอมทินากรนะครับ
ยาหอมทินกรหรือยาหอมเกี่ยวกับระบบประสาท
อืมครับ
ใช้ เมื่อลมล้าวตามเส้นหลัง
เมื่อมีอาการ
มีอาการตึงคอบ่าไหล่
ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ตอนแรกเราก็นึกนะไอ้ตึงคอบ่าไหล่เพราะเกิดจากการทำงานหรือเปล่ายกของหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่
มีส่วนหนึ่งครับแต่บางคนบอกฉันก็ไม่ทำอะไรนะไปยกอะไรแล้วมันมาไงอ่ะ
มันก็มีส่วนถูก อันนั้นมันเป็นได้ยังไงก็นี่ไง มันเป็นเพราะอย่างนี้ไง
อายุ หรือเปล่า
เป็นเพราะอายุก็ได้
ก็ได้ครับอาหารที่กินกัน็
เป นเพราะอาหารก็ได้อีกเป็นเพราะอะไรได้อีก เป็นเพราะเป็นเพราะ
เป็นเพราะเป็น
เป็นกรดไหลย้อนก่อนเริ่มเห็นเปรี้ยวนี่แหละ
ใช่ครับ
แล้วมันอาการนี้มันจะตามมา
ลมตีขึ้นมานี่คือการที่พูดมานี่คือส่วนใหญ่แต่พอขึ้นมาด้านบนแล้วส่วนใหญ่ค่อนข้างจะเป็นปลายเหตุแล้ว
ลมมันตีขึ้นบน ปลายเหตุใช่
ใช่ครับ
ไปนวดหายไหมไม่หาย
ไม่หาย
3 วัน เอ้ยไปนวดโอ้ดีสบาย
โอ้3 วันแรกครับ <laughs> เพราะ
สบายเพราะอะไรหมอ เลือดลมมันวิ่งได้ไง
ถูกต้องครับ
มันไปติดอยู่ตรงนี้หมดไง
เปิดได้
เลือดมันไม่วิ่งขึ้นหัวไงลมมันไม่วิ่งขึ้นหัวไงมันไปเปิดนวดเพื่อเปิดทางแต่เดี๋ยวสักพักมันทำไมมันปิดใหม่
ใช่ครับ กลับมาเป็นอีกใช่ครับ
มันปิดใหม่ปวดอีก
เพราะลมมันก็คือเหมือนเราไล่ลมไปอยู่ที่จุดอื่นทำให้อาการมันเลยดีขึ้นแต่พอสักพักหนึ่งลมมันย้อนกลับดีย้อนกลับมาเหมือนเดิมใช่ครับ
ใช่ มันก็มาใหม่ของมันอีกมันก็เป็นเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
เราไม่ได้ไปกินยาเพื่อขับลมมันออก
สรุปว่าไม่ว่าจะซ้ายไม่ว่าจะขวาไม่ว่าจะตรง
ครับผม
ออกหลังขึ้นคอบาไหล่สุดท้ายขึ้นไปถึงหัว
โอ้โหทีนี้หัวสำคัญเลยครับ
เรียกลมตีขึ้นเบื้องบน
แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ลม โหหลายอย่างเลยครับ
อาการมีอะไรบ้างคุณหมอ
ปวดหัวมึนหัว ตาผ้าหูอื้อ
ปวดหัวมึนหัวตาผ้าหูอื้อหูดับ
หูดับ
อะไรครับ
หนักๆกลัดกุ้มอีกครับอาจารย์นอนไม่หลับ
กลัดกลุ้มนอนไม่หลับกระสับกระส่าย
โอ้โห ใช่ครับเนี่ยหนักแล้วครับ
มาหมดเลยครับลมตีขึ้นเบื้องบนถ้าเป็นลมตีขึ้นเบื้องบนเมื่อไหร่
ครับ
เราใช้อย่างของหมอชื่อยาหอมชื่อเพราะมากเลยหมอ
ครับ
ยาหอมเทพจิตราลม
เทพจิตตาลมเลย
เทพเลยเทวดาเลยจิต
เทพอยู่ชั้นสูงเลย <laughs> ครับ
อยู่ชั้นสูงเพราะมันอยู่บนหัวไง
ถูกต้องครับ
เลยชื่อเป็นเทพไงเทพจิตราลมเพื่อเอาลมบนหัวที่ทำให้เกิดอาการลงมาข้างล่าง
เทพครับ ครับ แล้วจะมียาคู่อีกครับวางยาคู่เสียนสมุทรชื่อเสียนเลย
มี ยากับ เสียนก็แปลว่าหัว
หัวอยู่แล้วใช่ครับจะใช้ยาคู่กัน
ใช้ยาคู่กันใช่ไหมเพื่อเอาลมบนหัวลงเบื้องล่างนี่ก็ยาหอมอีก
ถูกต้องครับ ลง ถูกต้องครับ
ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยยาหอมทั้งหมด
แต่เพียงแค่ว่าใช้เฉพาะอาการเมื่อมีอาการยังไง
ใช่โดยเฉพาะถ้าลมมันเสียดเข้าหัวใจนี่
ยาหอมภูมิสิทธิ์เลยครับ ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวล้วนๆ
ครับ
ที่เกี่ยวกับหัวใจหรือ
เรื่องนี้จะเป็น
ช่วยบำรุงหัวใจ
หัวใจผมเหมือนกัน
แต่ถ้าเผื่อเป็นยาหอมอีกชนิดหนึ่งมันจะมีอย่างนี้อีก หายใจ
ติดขัด
แน่นหน้าอกบ่อยหายใจติดติดขัดขัด
ครับ หายใจไม่เต็มปอด
ก็ลมอีกอะ
เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยง่ายพวกนี้
เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียยาหอมมา
เขาเรียกว่าอัสสาหะปัสสาหะใช่ไหมครับอาจารย์
<coughs> ใช่อาจารย์ยัง
เป็นลมที่เกี่ยวกับระบบการหายใจนี่หายใจเข้าหายใจออกมีปัญหาจะเป็นยาหอมตัวนี้
ครับ ครับ อัสสาสะ
อัสสาหะปัสสาหะ
อ๋อครับลมหายใจเข้าหายใจออก
ครับผม
ถ้ามันติดมันขัด
ครับ
ก็ใช้ยาหอมอีกอะ เพราะระบบการหายใจมันก็เรื่องลมอีกอะมาหาสีสว่างเห็นไหมว่า
ใช่ครับ
แค่เรื่องยาหอมตัวเดียวเนี่ย
เยอะครับ
ยาหอมอย่างเดียวมันแยกออกไปตามอาการที่เป็นนะ
คุม ใช่ครับ
ไม่ใช่ยาหอมมันยี่ห้อเดียวอย่างเดียวใช้มันทุกโรค
ใช้ได้ทุกอย่างทุกโรคไม่ได้ครับ
ไม่ใช่
เต็มเลยครับ
แม้แต่นอนหลับอย่างบ้านหมอเรียกอย่างบ้านที่นี่เราเรียกอะไรนะยาหอมกล่อมอารมณ์
โอ้โหชื่อเพราะนะฮะกล่อมอารมณ์
ก็ชื่อตรงๆนี่แหละกล่อมอารมณ์
กล่อมอารมณ์
ใช้เวลาเมื่อเครียดเพราะว่าเราคนเราเมื่อเครียดเมื่อวิตกกังวลไอ้วิตกกังวลมันเลวร้ายกว่าเครียดอีกนะท่านผู้ชม
ใช่ คือไงครับอาจารย์
เอาแล้วมันต่างกันยังไง
เนี่ยแหละครับประเด็นสำคัญ
มันต่างกันอย่างนี้ท่านผู้ชม
สงสัยไหมครับ
คนเราเนี่ยเอาอย่างสมมติ พรุ่งนี้จะสอบละ
อ่า
คืนนี้นั่งดูหนังสือ
เครียดแล้วครับ
เครียดดูหนังสือไม่ทัน
วิตกเครียด โอ้โหวิตกอีก
ไม่วิตกเครียด
เครียดเครียดก่อน
เครียด เครียดแล้วดูหนังสือจะเข้าห้องสอบแล้วไว้เครียดดูหนังสือมาก็ไม่ทัน
ทีนี้ ก่อนจะเข้าทีนี้ได้เวลาเข้าวิตกเลยครับจะผ่านไหม <laughs> จะทำได้ไหม
ไม่ใช่ต้องแยกอย่างนี้คุณหมอ พอสอบเสร็จออกจากห้องความเครียดหายไปไหม
นี่แหละครับ เครียดหายแล้วครับ
เครียดหายแล้วเพราะมันสอบจบแล้วไง
ผ่านแล้วโอ้โล่งแล้วครับ
โล่งโล่งไหมไม่โล่งรอลุ้นว่าผลมันจะตกไม่ตก
โล่ง จะเป็นยังไงต่อ นี่วิตกกังวลแล้วครับ
แล้วกว่าจะประกาศผลกี่เดือน
โอ้โห
บางทีเดือนบางที2 เดือนรอไปสินี่แหละวิตกกังวล
เนี่ยครับ
วิตกกังวลมันอยู่กับเรามากกว่าเครียดท่านผู้ชม
อืมครับ
มันคือภาวะความคิดซ้ำซาก
บูยนั่นวนอยู่นั้นนะครับ
หยุดไม่ได้วนมันอยู่ในชำอ่างนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละเรียกวิตกกังวลไม่ได้เรียกเครียด และหมอไทยบอกงี้เมื่อวิตกกังวลเมื่อไหร่จะเกิดลมชนิดหนึ่งขึ้นเรียก
คือ ลมกัดกลุ่มนะครับ
ลมกลัดกลุ้มขึ้นเบื้องบน
เบื้องบน
อ้าวแล้วทำไมมันขึ้นเบื้องบน คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ ผมเคยพูดว่าหมอเคยพูดว่าเวลาคนเราโกรธโกรธจนหน้าแดง
ใช่ครับ
โกรธจนหูอื้อลมออกหูโกรธโกรธจนลมออกหู
ลมออกหู ลมออกหู ไม่ได้ยินใครพูดแล้วไม่ฟังแล้ว
ไม่ได้ยินใครพูดละโกรธจนหน้าแดงเลย
ไม่ใช่ ครับ
นี่ไงเพราะมันเกิดลมชนิดนี้ขึ้น
ลมกัดกลุ่มขึ้นเบื้องบนนะครับ
ลมกัดกลุ่มมันจะขึ้นเบื้องบน
ครับ
ขึ้นไปถึงหัว
อืม
พอขึ้นไปถึงหัวมันก็จะหาทางออกดิ
ครับ
ถ้าเผื่อมันก็ออกทางหูหูอื้อ
ออกหู
หน้านี่จะแดงไปด้วยเลือดเพราะเลือดหัวใจจะทำงานหนักจะดันเลือดขึ้นไปข้างบน หน้าเลยแดงเวลาโกรธ
ครับ
เหมือนกัน ถ้าเราวิตกกังวลอยู่ซ้ำซาก
อืมครับ
นอนไม่หลับกระสับกระส่ายซ้ำซาก มันก็จะเป็นเนี่ยลมกัดกลุ่มขึ้นเบื้องบน
ครับ
อย่างที่บ้านอย่างที่ของเรานะคุณหมอนะเราใช้ชื่อยาหอมกล่อมอารมณ์กับ
กล่อมอารมณ์
ยาหอมเทพจิตตารมณ์ยาหอมเสียงสมุทรยาหอมพุ่มประสิทธิ์ยาหอมอดุลสำราญยาวเหยียดเยอะแยะ
เยอะครับ
เพื่อแก้ปัญหาพวกนี้ไง
ครับ
คนโบราณเขาก็เครียดเหมือนเราอะ
แต่เพียงแค่ว่าเขารู้วิธีว่าจะทำยังไง
เขารู้วิธีไงแต่เราไม่รู้วิธีไง
ใช่คนยุคใหม่มันอะไรที่อาจารย์เราเคยคุยกันไว้ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมด
ครับ วิถีชีวิต
ใช่ครับ
การกินการอยู่ทุกอย่าง มันโลกาภิวัตน์
<laughs> มันลุ
นี่ถ้าเผื่อหมอย้อนเวลาได้หมอจะไปคุยกับชื่อคุณอะไรนะ คุณอะไรที่เป็นคนคิด iPhone น่ะ
อ๋อสตีฟจ็อบส์อะครับ
หมอว่าจะย้อนเวลาไปคุยกับสตีฟ จ็อบส์นิดนึงบอกว่า ในนั้นน่าจะมีโปรแกรม อธิบายวิธีใช้เทคโนโลยีอย่างพอเพียงด้วย
<laughs> โอ้ครับ
หมอเห็นนะครับนักศึกษาหมอสอนนะครับทุกคนมีหมดครับ
ครับมีหมดครับ
แล้วเดี๋ยวนี้นะครับแปลกครับคุณหมอเดี๋ยวนอกเรื่องผมไม่รู้แต่ก็เป็นกันหมดนะ
ครับ
เวลาหมอขึ้นจอสไลด์เวลาสอนสื่อขึ้นจอสไลด์เดี๋ยวนี้ไม่มีการจดครับ
ไม่มีแล้ว
เด็กไทยมันจะเลิกเขียนหนังสือแล้วครับ
กระดานไม่มีใช้แล้วครับ
อ้าวพอขึ้นจอสไลด์เสร็จทำไงครับไม่ต้องจดครับใช้ iPhone ถ่ายแก๊กแก๊ก
ครับแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งอ่านเอาดูเอา
แล้วก็ไปนั่งอ่านจาก iPhone เข้า iPad
ครับ
ตายเราก็มองโอ้โหมันขนาดนี้เฉลอ
มันขี้เกียจเปิดหนังสือขนาดนี้
แต่ถ้าเกิดเราเขียนมันจำกว่าไหม
ใช่ครับ
แล้วเด็กเดี๋ยวนี้ครับ เด็กนักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ย แล้วเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแล้วครับ20 18 19 20 21 22ไปเช็คเถอะครับความดันต่ำทั้งนั้น
อืมครับ
ความดันต่ำก็โรคลมอีกอะ
อืมครับ
ต้องใช้ยาหอมรักษาอาการความดันต่ำความดันมันต่ำได้ยังไง
เพราะมันเกิดจากอะไร
ก็พี่ไม่นอนน่ะ
ไม่มี active ไม่ยอมทำอะไร
พี่นั่งอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ครับ
พี่นอนก็ไม่หลับ
ไม่มี active อะไรเลยใช่
พี่นั่งเล่นเกมพี่นั่งแชท พี่ก็นั่งโกรธมันอยู่นั่นน่ะ พี่อะไรจะเหลือแล้วครับความดันต่ำดีครับ
นี่ขนาดยังวัยรุ่นเลยนะครับ
การเคลื่อนไหวไม่มีวัยรุ่นครับ
วัยรุ่นครับ
เลือดมันหมุนเวียนไหมครับ
ไม่หมุนเลยครับเนี่ย
การทำงานมีไหมครับ
ไม่มีครับอาจารย์
การสูบฉีดของโลหิตพอไหมครับ
โอ้ไม่ถึงนะ
ความดันต่ำครับ อยู่เฉยๆวันหนึ่งแกหน้ามืดเป็นลมไป
<laughs> ก็วันๆเอาอยู่แต่อยู่ที่เดิมๆไม่มีการออกไปไหนทำอะไร
โดยเฉพาะโรคนั่งๆนอนๆเอ็นเอ็นเนี่ยแหละครับตัวดีก็คือไม่มีการเปลี่ยนอิริยาบถโรคความดันโรคเกี่ยวกับลมเนี่ยจึงเกิดมากกับผู้มีอาชีพนั่งไง
อืม อืม
เพราะมันนั่งไง มันไม่มีการเปลี่ยนอิริยาบถมันซ้ำมันสร้างมันนั่งอยู่อย่างนั้น
แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าพวกเห็นมาหลายท่านแล้วครับ
คุณหมอคิดดูดิเวลานั่งอยู่เงี้ยอย่างเราสองคนนั่งเนี่ยจะผายลมผายได้ไหม
ครับ ไม่ได้หรอกครับอาจารย์
ผายลมไม่ได้เพราะมันไม่มีทางออกปะปิดมันอยู่อะ
ครับ
แต่ลมมันจะออกมาโดยธรรมชาติไหมออกมันออกไม่ได้มันทำยังไงหมอมันตีขึ้นบนมันตีย้อนกลับ
ย้อนกลับ
พอตีย้อนกลับบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้า
นี่แหละครับอาจารย์
เป็นโรคความดันเป็นโรคนู้นโรคนี้ยาหอมทั้งนั้นครับ ยาหอมเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนี้
ถูกต้องครับอาจารย์
ที่ชื่อว่าประเทศไทย ประเทศอื่นไม่มียาหอมยาหอมเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเพราะผู้คนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในเขตประเทศนี้ที่เรียกว่าประเทศไทยเนี่ย
เป็น
ส่วนใหญ่จะป่วยด้วยโรคทางลมเป็นเหตุ
อืม
เราจึงมียาหอมมาแต่บรรพกาล
โอ้โห
ด้วยเหตุนี้แหละ
ครับ
เวลาหมดเวลาเขาทำมาแล้วคราวหน้า <laughs> หมดเวลาจริงๆคราวหน้าเรามาคุยกันต่อ
ได้ครับอาจารย์
นะ ในรายการคลีนิคไทยจีน 9 โมงถึง 10 โมงอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
ครับ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามชมเราสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ